สวัสดีครับ ผมแอดมินเอกนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้าง Ringtone นะครับสำหรับ iPhone แล้วก็ iPad นะครับด้วยโปรแกรม iTunes เวอร์ชัน12 นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือที่ต้องเตรียมก็คือ iTunes เวอร์ชัน12 นะครับ ขณะที่แอดมินเอกนะครับกำลังอัดวิดีโออยู่นะครับ ก็ Apple ได้ออกเวอร์ชัน12 อยู่ณปัจจุบันนะครับ อันดับที่ 2 คือเพลงที่จะใช้ในการทำ Ringtone นะครับ โดยช่วงเวลาให้เราทำการเลือกมาก่อนนะครับ ว่าเราจะทำการเอาช่วงเวลาไหนของเพลงเป็น Ringtone นะครับ แนะนำนะครับว่าอย่า ทำ Ringtone เกินกว่า 1 นาทีนะครับ ไม่งั้น เราไม่สามารถทำการ sync เพลงจาก iTunes ขึ้นบน iPhone หรือ iPad ได้นะครับอันดับที่ 3 คือ iPhone แล้วก็ iPad นะครับ พร้อมสาย USB ในการ sync ระหว่าง iPhone กับ iTunes ในคอมพิวเตอร์นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้ทำการเปิดตัว iTunes ขึ้นมานะครับ จากนั้นเอาสาย USB เสียบกับ iPhone ของเรานะครับ เมื่อ iPhone ทำการ sync กับ iTunes เรียบร้อยมันจะขึ้นเป็นไอคอนตรงนี้นะครับ หรือ iPad ก็แล้วแต่เรานะครับ ขั้นตอนการทำนั้นทำอย่างไรนะครับ ในการทำ Ringtone นะครับ ก็คลิกมาที่ ปุ่ม Music นะครับ ตรงนี้ก็เลือกเป็นแท็บ Music นะครับ จากนั้นให้เลือกเพลงที่เราต้องการที่จะทำเป็น Ringtone นะครับ ในตัวอย่างนะครับ ผมขอเลือกเพลง Here Without You นะครับ ของ Bruno Mars นะครับ ก็คือ ผมคลิกขวาที่เพลงที่ต้องการทำ Ringtone นะครับ นิดนึงครับสำหรับใครที่ในหน้า Music ตรงนี้ไม่เจอเพลงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ภายใต้วิดีโอนี้นะครับสำหรับวิธีการสอนการ sync เพลง จากตัว คอมพิวเตอร์เข้าใน iTunes นะครับ แต่สำหรับวิธีนี้เป็นการทำ Ringtone แล้วนะครับ ก็ขั้นตอนนะครับ หลังจากที่เรา sync เพลงจากคอมพิวเตอร์เข้า iTunes เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเห็นเพลงต่างๆ ที่เราทำการ sync นะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือแค่คลิกขวาเพลงที่เราต้องการทำเป็น Ringtone นะครับ จากนั้นก็เลือกเพลงที่เราต้องการนะครับ โดยการคลิกเมาส์ซ้ายนะครับ ไฮไลท์ให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ จากนั้นก็คลิกเมาส์ขวาเลือก Get Info นะครับ แล้วก็มาที่แท็บ Option นะครับ ตรงนี้มันจะไม่ติ๊กอยู่ ให้ทำการติ๊กไว้นะครับ 2 อันก็คือ Start Stop Start คืออะไร เริ่มนาทีที่เท่าไหร่ของเพลงนะครับ ก็ อันนี้พอดีผมจดเพลงมาละ ผมต้องการท่อนฮุกนาทีที่ 1 54 วินาที ถึงนาทีที่ 2 33 วินาทีนะครับ ก็ใส่เป็นนาทีที่ 1 54 วินาที ถึงนาทีที่ 2 นะครับ สังเกตได้ว่าตรงนี้นะครับ จะเป็น1 colon 54 นะครับ ใช้ colon นะครับ จากนั้นก็ถึงนาทีที่2 colon 33 วินาทีนะครับ จากนั้น ให้กดโอเคติ๊กนะครับ start stop ก็แปลว่าเพลง Ringtone เนี้ยเริ่มตั้งแต่นาทีที่ 1 54 วินาที ถึงนาทีที่ 2 33 วินาทีนะครับ แต่ย้ำนะครับ ไม่เกิน 1 นาทีนะครับ ไม่งั้นไม่สามารถ sync จาก iTunes ขึ้น iPhone ได้นะครับ จากนั้นก็ทำการกดโอเค นะครับ เมื่อทำการกดโอเคแล้วนะครับ ก็ทำการคลิกขวาที่เพลงที่เราต้องการนะครับ ทำริงโทนเหมือนเดิมนะครับ ก็เลือก create ACC version นะครับ จากนั้นรอมันทำการ convert สักครู่นะครับ เมื่อเราทำการ convert เรียบร้อยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวนี้เพลง Here Without You จะมี 2 เพลงละ ก็คือเพลง Original คือไฟล์เต็มก็คือ เต็มเพลงอ่ะมันจะอยู่ที่ 3 นาทีกับอีก 59 วินาที แต่เพลงที่ผมทำการเลือกเมื่อกี้ที่ทำการตัดเมื่อกี้มันประมาณ 39 วินาทีนะครับ หลังจากที่ผมทำการกดตัวเนี้ย มาปุ๊บมันจะสร้างมาให้อีกเพลงหนึ่งนะครับ เป็นเพลงเหมือนโคลนมาแต่เป็นแค่ช่วงเวลา ที่ผมจะทำการตัดริงโทนนะครับ สังเกตได้ว่าตรงนี้นะครับ จากนั้นให้คลิกขวาเพลงที่เราจะตัดนะครับ ช่วงเวลาที่เราเลือกแล้วนะครับ ไม่ได้เลือกตัวนี้นะครับ ให้เลือกตัวที่ทำการ เลือกช่วงเวลานะครับ ก็ให้คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก Show with Explorer นะครับ จากนั้นนะครับขั้นตอนนี้นะครับจะทำการเปลี่ยนไฟล์ type นะครับนามสกุลไฟล์เพลงที่เราต้องการจาก M4A เป็น M4R นะครับ วิธีการเปลี่ยนนั้นทำอย่างไร ตอนนี้ไฟล์เพลงของผมมันยังไม่เห็นตัว ไฟล์ type ของวิดีโอ คือไม่รู้ว่านามสกุลอะไรหรอก นะครับ วิธีการดูนามสกุลไฟล์นะครับ ก็ให้คลิกไปที่ Organize นะครับ แล้วก็เลือกที่เป็น Folder and Option นะครับ Folder Search and Option นะครับ แล้วเลือก View นะครับ ให้เอาตรงนี้ออกนะครับ Hide Extension for No Type นะครับ for No File Type นะครับ ก็ให้เอาออกนะครับ แล้วก็กด Apply แล้วก็กดโอเค จากนั้นเราจะเห็นนามสกุลไฟล์นะครับ อันนี้จะเป็นชื่อไฟล์เพลงนะครับ แล้วก็ .m4a นะครับ อย่างที่ผมบอก ก็คือต้องเปลี่ยนเป็นนามสกุล m4r นะครับ ก็แค่คลิกขวาที่ไฟล์เพลงแล้วก็เลือก rename นะครับ จากนั้นนะครับ เอาเมาส์ไปจิ้มนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก A N R นะครับ ตัวเล็กนะครับ คู่นะครับ ติด Cap Lock นะครับ เป็น M4R แล้วก็กด Enter ไปหนึ่งครั้งนะครับ มันจะขึ้นนะครับ คุณต้องการเปลี่ยน file type หรือเปล่าก็กด yes ไปนะครับ จากนั้นตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยนเป็น M4R ให้แล้วนะครับ จากนั้นก็ให้ทำการ เลือก minimize ตัวหน้าจอนี้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งปิดนะครับ ให้ minimize นะครับ ลงมาก่อน แล้วก็มาที่ ไอคอนไข่ปลานะครับ เอาเมาส์ไป over นะครับ แล้วก็เลือกที่เป็นโทนนะครับ ตรงเนี้ย ใครที่ไม่เคยทำริงโทนเลย มันจะไม่มีเพลงนะครับ แต่ถ้ามีริงโทนมันก็จะมี list รายการเพลงต่างๆนะครับ แล้วก็ให้ทำการเปิดตัวที่ผมบอกว่าให้ minimize มานะครับก็ที่ตัวไฟล์เพลงที่เปลี่ยนจาก M4A เป็น M4R นะครับ จากนั้นให้ทำการคลิก ขวาแล้วก็เลือก Copy นะครับ แล้วก็ คลิกเมาส์ซ้ายนะครับ ค้างไว้นะครับ แล้วก็ drag and drop มาลงมาในตัวโทนนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ drag and drop มา แล้วก็ปล่อยเมาส์ จากนั้นมันจะมีเพลงที่เรา จะทำ Ringtone นะครับ เข้ามาอยู่ในโทนและเรียบร้อยนะครับ My Tone แล้วก็มาที่กดมาที่ไอคอน iPhone หรือ iPad ของเรา แล้วก็เลือกมาที่โทนนะครับ กด Sync Tone นะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้เลือกเป็น Select Tone มันจะเห็นไฟล์โทนที่เราโยนเข้าไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ติ๊กนะครับ แล้วก็เลือกกด Apply นะครับ Apply เนี่ยมันจะเป็นการ sync จาก iTunes นะครับ เข้า iPhone เรียบร้อยนะครับ เมื่อ sync เสร็จแล้วนะครับ เราให้กลับมาที่ iPhone หรือ iPad ของเรา จากนั้นนะครับทำการเปิดแอปนะครับใน iPhone นะครับหรือ iPad นะครับ เปิดแอป Setting นะครับ มันก็จะเห็นไปตามภาพนี้นะครับ เมื่อเราทำการเปิดแอป Setting มาเรียบร้อยนะครับ ให้ไปที่ Sound แล้วก็ไปที่ Ringtone นะครับ ไปที่ Sound แล้วก็เลือกมา Ringtone จากนั้นเราจะเห็นเพลงที่เราทำการ sync เข้าไปนะครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วก็ทีนี้ก็ให้เพื่อนโทรเข้ามาลอง test หรือว่าจะกดไปที่เพลงนั้นนะมันจะมีการเล่นของช่วงเวลาเพลงที่เราตัดเพลงนั้นนะครับเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราคลิกมาที่โทนนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะตรงนี้จะเป็น list รายชื่อโทนต่างๆ ที่เราทำการทำ Ringtone ไว้นะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินเอกก็ขอจบวิธีการสร้าง Ringtone นะครับใน iPhone แล้วก็ iPad นะครับสำหรับ iTunes เวอร์ชัน12 เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ